สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับช่องเอื้อยน้องกินแซ่บเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพามากินตำกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ ตำกุ้งสุกเนาะค่ะเนาะเผ็ดๆเลยค่ะพี่น้อง มามามาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ เอาขนมจีนวางไว้ข้างล่างเนาะค่ะ แล้วก็เอาส้มตำโปะลงไปค่ะ คือเก่าค่ะตำอีกแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะตำกับแคบหมูค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีข้าวเหนียวพร้อม ย่านย่านแสบท้องค่ะ เอาข้าวเหนียวห่อท้องมันก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปคำใหญ่ๆกันค่ะ อืม กุ้งตัวไม่ใหญ่ค่ะพี่น้องมัน อืม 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 พี่น้องคะ น้ำ น้ำมันบ่ไหลลงพุ่นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายังห้องนะ ขนมจีนสิดูดน้ำมันไปหมด <coughs> เห็นบ่เนาะค่ะ โอ้ยกล่องบ่เที่ยงเนาะค่ะเนาะ อืม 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 อืมตัวใหญ่ค่ะมันบ่โตหรอกบ่ต้องรับเปลือก อืม อืมแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มันก็สิว่า กินแต่ตำเช้าอันเนี้ย <laughs> มักค่ะพี่น้องมักมัก อืม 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 สดค่ะ อืม แซ่บค่ะ อืม อืมเผ็ดค่ะ อุ๊ย อืม ขอโทษขออภัยค่ะ อืม พอค่ะพี่น้องค่ะ หิวข้าวกินบ่ปากบ่เว้าแล้วค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ